สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งมะระขี้นก ที่ว่าปลูกอยู่ด้านนอกเด้อจ้า ว่าตอนนี้น่ะกำลังติดหน่วยน้อยๆเต็มเลยเด้อจ้ะ เบิ่งดูพุ่นน่ะซ้ำเนี่ย เพียมะระขี้นกจ้ะ ติดหน่วยหลายหลาย เบิ่งดู แตกยอดออกมาหม่องใดก็ติดหน่วยหม่องนั้นจ้ะเนี่ยเบิ่ง เนี่ย นางจะติดหน่วยแบบนี้ ข้างเทิงคือกันจ้ะเนี่ยเห็นบ่ แตกออกตรงไหนก็ติดหม่องนั้นยังว่าคือติดดีแถวแถวหน่วยน้อยเต็มเลยจ้ะ นี่ ดูเท้าขึ้นเทิงพุ่นน่ะ ติดหน่วยดีดี ขึ้นไปข้างเทิงพุ่นน่ะ อันนั้นข่อยลืมมาดึงลงเลยเลยขึ้นข้างไอ้ ฟักแมวเลยจ้ะเนี่ย ดูมีแต่หน่วยมะระจ้ะ หน่วยน้อยๆอยู่สงสัยคงจะดกหลายเนาะเลยยากใหญ่ มะระมะระ เบิ่งหน่วยน้อยๆอยู่ มะระขี้นกกินแซ่บเด้จ้ะ บางอันก็เหลืองเด้ นี่ บางอันก็เหลืองเป็นหยังบ่รู้ สงสัยติดหลายโพด ติดซุหม่องเลยจ้ะอันที่ว่าแตกไอ้ อิหยังเกาะ เครือมันน่ะแหนงออกตรงใดน่ะลูกก็จะติดตรงนั้นเต็มเลยจ้ะเนี่ยคุณน่ะดูขึ้นไปเทิงดู ดูแตก หม่องใดติดหม่องนั้นจ้ะเต็มเลยพวกเจ้าว่า ดูด้านหลังพูนก็มีเดี๋ยวที่ย่างพาโค้งไปเบิ่งด้านหลังเลยจ้ะตอนนี้เบิ่งด้านหน้าก่อน เพียดูหน่วยดูมะระขี้นกข่อย อันนี้หน่วยบักเขืออัน เทเชอรี่จ้ะขึ้นเอง นี่ ข้างใต้กับผักชีจีน เริ่มวายแล้ว ขึ้นดอกแล้วออกหน่วยออกดอกแล้วจ้ะ แต่มะระมะระ ข่อยว่าเปลี่ยนคือติดหลายคักแท้สะอ่อนเนี่ยวะ ติดคักติดแน่เว้ย บ่เคยเห็นจักเที่ยจั่งซี้ พุ่นน่ะ ว่าแต่เท้ากิ่งออกเท้ายอดออกไปว่าติเท้าเครือบ่แม่นเท้ากิ่งเนาะจ้ะเท้าเครือออกไปก็ติดโลดเว้ย ดูหน่วยน้อยๆจั่งซี้ เบิ่งดู เยอะแยะเลย อืม พูดอยู่ด้านหลังดูด้านหลังก็มีตัวน่ะพุ่นน่ะมองเห็นด้านหลังอยู่ก็มีจ้ะ ด้านหลังหน่วยก็หลายเด้นี่ ยอดก็กินแซ่บอยู่จ้ะข้อยเก็บยอดไปกินเลยกับป่นแซ่บ จิ้มพริกปลาร้าบอง คุณเด้อบ่ ยอดก็แซ่บหน่วยก็แซ่บสมาข้อยบ่ค่อยต้มดอกจ้ะข้อยกินดิบๆเลยหน่วยก็ได้ ป๊าดดูตรงนี้ดู เพียเพียเพีย สะอ่อนเนาะจ้ะ คันติดหน่วยหลังคือสิก็สะอ่อนสะอ่อนเด้ ปีหน้าข้อยสิปลูกกันมะระจีนข้างนอกคือกันล่ะนี่ บ่ต้องปลูกในตู้ดอกตู้มันพื้นที่น้อยเนาะจ้ะแล้วมันก็แคบ อากาศบ่ถ่ายเท อันนี้อากาศถ่ายเทดูยอดเท้าขึ้นไปทั่วเลยพุ่นสงสัยจะได้ดึงออกตัดออก สั้นเดี๋ยวฟักแมวจะคุ้มเบิดเลย ที่แรกข้อยก็บ่รู้ดอกจ้ะว่าปลูกข้างนอกได้เนาะข้อยลองดูปีกาย ลองเสี่ยงเบิ่งมันก็ปลูกได้อีหลี ที่แรกย้านแต่หนาวเนาะ ก็เลยปลูกได้ผลผลิตดูปีนี้ข้อยก็ลองใหม่อีกดู ดูดอกติดดอกติดหน่วย เยอะแยะเลย ที่ว่าออกดอกเนี่ยเดี๋ยวก็จะติดหน่วยด้วยจ้ะออกดอกหลายๆนี่ติดหน่วยเบิดเลยเด้ นางติดให้ดีๆก็ยังวะ นะ ติดดก ดู มะระ เออก็ติดให้ดีแท้ ดูนะ เอาหน่วยนี่คือมีหน่วยใหญ่ข้อยเพิ่งเห็นนี่นี่ หน่วยใหญ่ มีหน่วยใหญ่ตัวนี้หน่วยหนึ่ง บ่เห็นเลยสิแก่ทิ้งซื่อๆตัวนี้ไหมมันบังใบใบบัง ตรงนี้คืออันข้างยาวด้วยจ้ะพุ่นน่ะ ดูข้างดู ข้างยาวไปพูนมะระข่อยพุ่นพุ่น คันหน่วยนี่น้อยที่ว่าเห็นน่ะใหญ่นี่แม่กินบ่บาดบ่ไหวดอกจ้ะพุ่นน่ะเบิ่งดู ทั้งยอดทั้งไอ้ หน่วยว่าติ ข้างบักยาวเลย หลายคักเดี๋ยวอ้อมไปเบิ่งด้านหลังด้วยจ้ะ อันนี้คือด้านหลังเด้นี่ ด้านหลัง หน่วยน่ารักเนาะ ดูหน่วยด้านหลังด้านหลังก็หลายคือกัน ข่อยจะเอาบักไอ้สาลี มาปลูกต้นหนึ่งตรงนี้นะหายังบ่เห็นเลยว่าติดหน่วยบ่ สาลี บวบงูน่ะจ้ะ อันนี้ด้านหลังเด้อจ้ะพุ่นน่ะ ดูด้านหลังดู ก็ยอดเต็มมือกันเลยพุ่นน่ะดู ดูยอดดูยอดหลายหลาย ยอดหลายคักจ้ะ เพีย ดูหน่วยก็มีเด้ ด้านหลังก็มีหน่วยหลายคือกันจ้ะ แม่กำลังออกดอกออกเต็มเลยพุ่นน่ะ ติดดอกเต็มติดดอกออกหน่วย ดูน่ะ หน่วยเต็มเลย ด้านหลังก็มีหน่วยหลายๆจ้ะนี่ สงสัยจะได้เก็บใส่ช่องฟิตเลยนี่ สั่นจะแก้ทิ้ง เก็บซะแล้ว หน่วยเยอะเลย เบิ่งหน่วยน้อยๆดู หน่วยน้อยติดเลยเต็มเลยจ้ะนี่ พุ่นน่ะ ติดตะปอตะแปะเต็มเลยโอ้ยสะออนแถวพุ่นน่ะดูดู พุ่นน่ะดูจ้ะ หลายคักกันยังว่าโอ้ยสะออนแท้ บ่เคยดกปานนี้จักเที่ย เลยสะออน แม่ดู นี่อันนี้หน่วยใหญ่ก็มีนี่ พอกินแล้วซ้ำนี่ พุ่นน่ะเบิ่งดู โอ้เพียเพีย เออใบมันบังเนาะบ่ค่อยได้ย่างเบิ่งด้านหลังเด้จ้ะข้อยย่างผ่านแต่เฉพาะด้านหน้าข้อยก็บ่เลยรู้บ่รู้ว่าด้านหลังก็มีหน่วยหลายคือกันพุ่นน่ะส่องเผินๆจ้ะ ส่องเผินๆด้านหลังก็มีลูกเยอะคือกัน พุ่นน่ะ โอ้พี่น้องสะออนหลาย สะออนสะออนจ้ะ อันนี้เครื่องข้างเอียงก็ยอดฟักแมว ที่ย่างขาม ยอดฟักแมวก็ เพียเพียเพีย โอ้ยดูดูดู ฟักแมว นะ มีทุกหม่องเอาโลดเว้ย มีเยอะแยะเลย โอ้ยขามเครือฟักแมว เครือฟักแมว แม่ดู คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ โอ้ยดูออกคัก หลายคักกันยังวะ ดอกน้อยๆออกดอกแล้วก็ออกน้อยน้อยติด เต็มเลยจ้ะ หลายคัก เฮีย เพิ่งดู สะออนเนาะ เก็บไปต้มจิ้มกินกับน้ำพริกเนาะจ้ะ แซ่บๆเบิ่งดูฝั่งนี้ก็มี พุ่นน่ะเบิ่งดูเบิ่งเครือดูเออเบิ่งยอดดูพุ่นน่ะ ดูยอดดูจ้ะ ยอดหลายหลายยอดงามงาม ยอดเต็มเลยหน่วยก็เต็ม ยอดมีแต่อวบๆจ้ะ ยอดอวบ จิ้มตำส้มเนาะยอดเนาะกินกับตำส้มแซ่บตำบักหุ่ง เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า